เออทำไมอยากผันตัวอิสระ
ก็จริงๆคือเอ่ออยากจะจริงๆว่ามี plan ที่จะไปนิวซีแลนด์ด้วยก่อนที่จะมีโควิด ก่อนที่จะมีอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งใจว่าจะมีไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นด้วยช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้แบบสะดวกรับงานเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อเราก็อยากจะรับงานในแบบที่เอ่อหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้คิดว่าจะ fade แบบออกจากวงการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะ
แต่ไม่ได้ไปแต่งงานเลี้ยงแกะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนิวซีแลนด์
ก็ไม่แน่อาจจะอีก
<laughs>
แค่เราจะไปอยู่นิวซีแลนด์หรือยังไง
ใช่ใช่ใช่อาจจะจริงๆ plan ไว้คือตั้งใจจะไปอยู่ที่นู่นนะคะ
ไม่เสียดายวงการ
ไม่เสียดายเลย
ก็ก็อาจจะอยู่ที่นี่อีกสักประมาณ สี่ ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเรารู้สึกว่าเอออิ่มแล้วกับวงการหรือว่าจะแบบเหนื่อยก็อาจจะไปพักแล้วอาจจะกลับมาอีกเดี๋ยวยังไงค่อย
จะไปไปมาๆก่อน
ใช่
ทำไมถึงเลือกไปที่
ก็เพราะว่าแฟนอยู่ที่นั่นนะคะที่บ้านอยู่ที่นั่น
ก็คือจะไปใช้ชีวิตที่นั่น
ใช่
ทำชาวบ้าน
จริงๆ เริ่มมีคนติดต่อทาบทามไหมคะกับช่องอื่นๆค่ายอื่น
ก็มีค่ะมีติดต่อเข้ามา
แต่เรา
ด้วยความที่บทนี้มันดังมันทำให้วาวาต้องเปลี่ยนแผนมั้ย
เปลี่ยน
งานมันอาจจะรู้สึกว่าเข้ามาหลากหลายมากขึ้น
จริง ๆ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแผนนะคะ ก็คือจริง ๆ ตั้งใจสักเนี่ยสี่ห้าปีแล้วก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ได้คุยกับแฟนแล้วใช่ไหมว่าเอออาจจะไปใช้ชีวิตกันอยู่กันที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะคุยคุยกันไว้
หลังจากสี่ห้าปีนี้ก็อาจจะเปลี่ยนจากวงการบันเทิงไปเลย
อาจอาจจะ fade แต่ว่าถ้าเรามีแบบโอกาสที่มันดีมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอ่ะอีกสักนิด
ก็ยังมีสองจิตสองใจอยู่
ใช่
ๆอย่างที่บอกว่าอยากรับงานหลากหลายคืออยากทำอะไรบ้างคะ
คือเหมือนจริง ๆว่าก็เอ่อมีธุรกิจของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆ อยากทำรายการ อยากทำอะไรที่ที่ตัวเองอยากทำอันนี้ก็คือยังไม่ได้คุยไว้กับที่ไหนแต่หมายถึงว่าคืออยากทำรายการ feel แบบผู้หญิงที่แบบเป็นเป็นทอล์กโชว์แต่ว่าพูดถึงข่าวด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเป็นรายการที่ให้ให้สาระด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้เคร่งเครียดจนกระทั่งเป็นข่าวอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าตอนนี้ใครมาชวนเราเข้าสังกัดนี่เราคือไม่เอาแน่นอนคือจะเป็นอิสระ
เป็นอิสระค่ะใช่ใช่
อ่ะมาทำถึง
เพจดังเพจหนึ่งบอกว่าเออนางเอกข้าวไม่ใส่แมสแล้วก็ทะเลาะกับรปภหลายคนก็พุ่งเป้ามาที่วาวา
กินข้าวที่ไหน
เป็นนางเอกที่ผันตัวเป็นนางร้าย
แล้วก็แบบว่ามีปัญหากับรปภ
รปภที่ไหนคะ
พุ่งเป้ามาที่เราเราไปทานข้าวไปมี
หลายคน
รปภที่ไหน
หลายคนติดเพราะเป็นเรา
เคยเกิด
หลายคนก็พุ่งมาที่เราอ่ะ
นั่นน่ะสิไม่รู้ไม่รู้เลย
ที่ผ่านมาเราแบบมีไปกินข้าวหรืออะไรตรงไหนอะไร
มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ไม่มีนะไม่มีนะ อืม
แล้วงงไหมาอยู่ดีคือเคาะมาเป็นเราเข้ารอบเฉยเลย
อืม เข้ารอบค่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ในข่าวนานมากแล้ว อาจจะต้องมีอะไรนิดนึง
จริงๆว่าเคร่งครัดกับเรื่องของการดูแลอนามัยยังไงช่วงโควิด
ใส่ตลอด
จริงๆเอ่อค่อนข้างเคร่งครัดมากจริงๆตัววาไม่เท่าไหร่แต่ตัวคุณแฟนเขาก็จะเคร่งครัดนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เขากังวลอย่างช่วงที่กักตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือวันเกิดใครก็ไม่สามารถไปบ้านใครได้เลยแม้กระทั่งแบบเป็นครอบครัวแค่มีแค่แบบเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบเออขอเถอะเขาซีเรียสจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในเวลาเราไปที่สาธารณะอะไรต่างๆเราก็แบบเต็มที่ใช่ไหม
เราก็ใส่ตลอด safe ตลอด
ต้องใส่ตลอดใช่
อืม จริงรู้สึกไงบ้างคนตีความเยอะมากว่าเป็นเรา
อืมไม่รู้เลยไม่รู้ไม่ไม่ได้ยินข่าวนี้
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเราแล้วแหละอะไรเงี้ย อาจจะชี้แจงไงบ้าง
อืม ก็ไม่ทราบไม่ทราบนะคะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ ที่ที่มีในข่าวอะไรเงี้ย
เพราะในข่าวถึงขั้นว่าเราโวยวายต่อเจ้าหน้าที่ว่า เอออย่างนี้ด้วย
โวยวายด้วยเหรอไม่น่ามีนะคะมันไม่น่าใช่แล้วแหละเพราะว่าไม่มี
ยืนยันว่า ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองเลยนะว่า
ไม่ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นน้องนิ่มหรือเปล่า
น้องนิ่ม
ใส่ทันทีเลย
โอเคนะโอเคนะ
โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องนิ่มค่ะ
ขอบคุณ